คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะมาประกอบตะเข็บข้างกันนะคะ ประกอบตะเข็บข้างแล้วก็ใส่ปกสูทกันค่ะ นี่นะคะเราจะนำตัวเสื้อชิ้นหน้าด้านโชว์ แล้วก็ ตัวเสื้อชิ้นหลังด้านโชว์มาประกบกันแบบนี้นะคะ นี่นี่นะคะมาประกบกัน ประกบกันตรงช่วงตะเข็บข้างนะคะ แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดล็อกไว้ลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เปิดซับในออกนะคะ แล้วก็เย็บยาวลงมาจนถึงด้านซับในเลยนะคะ เย็บแบบนี้ทั้งตัวเสื้อฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะคะ นำมาประกบกันนะคะ ด้านถูกชนด้านถูกนะคะ ทีนี้เราเย็บประกอบตะเข็บข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างชิ้นซับในกับชิ้นด้านโชว์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะไปเย็บตะเข็บไหล่นะคะ ตะเข็บไหล่นี่เราเย็บแต่ส่วนเอ่อด้านโชว์ก่อนนะคะ ซับใน อย่าเพิ่งเย็บนะคะ เดี๋ยวใส่ปกสูทก่อนนะคะ แล้วค่อยประกอบซับในเข้าไปค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการประกอบปกสูทเลยค่ะ นี้เราต่อตะเข็บไหล่นะคะ เสื้อด้านโชว์แล้วนะคะ นี่นะคะ เราต้องดูรอบวงแขนของสองด้านด้วยนะคะ ว่าวงแขนซ้ายวงแขนขวาเท่ากันหรือเปล่านะคะ วงแขนตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ รอบวงแขนเราก็วัดด้วยนะคะ วัดเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะเวลาใส่แขนจะได้เท่ากันนะคะ อันนี้เราก็เย็บตะเข็บไหล่ ตะเข็บไหล่เฉพาะเสื้อด้านโชว์ก่อนนะคะ ส่วนซับในเรายังไม่เย็บนะคะ อันนี้ซับในเนาะ เรายังไม่ไม่เย็บต่อตะเข็บไหล่ เดี๋ยวเราจะใส่ปกสูทก่อนนะคะ ค่อยมาเย็บ ซับในใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เวลาเราประกอบตะเข็บข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เราต้องเวลาเราเย็บเนี่ย เราต้องให้ไอตัวชายเนี่ยตรงกันนะคะ ตัวที่เรารีดไว้นะคะ ต้องให้มันตรงกัน แล้วเราเย็บออกมา ทีนี้เราจะมาเย็บปกสูท ปกคอเสื้อสูทกันนะคะ อันนี้เราก็จะ กลิ้งแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ้งแบบแบบนี้นะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้นะคะ กลิ้งแบบไว้ ไอ้ส่วนตัวเสื้อเราก็กลิ้งแบบเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ กลิ้งแบบไว้ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มใส่ปกสูทกันนะคะ ตัวที่เอ่อ มันเป็นเอ่อเหลี่ยมๆนี้นะคะ เราก็งับๆเข้าไปนะคะ ไม่ให้ ไม่ปกเขาล้างนะคะ งับๆเข้าไปหน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องเอาไปลึกมากนะคะ เดี๋ยวมันจะขาด ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ซ้ายขวา ที่เรากลิ้งไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะหัน ฝั่งด้านนี้เข้ามา เอาปกขึ้นนะคะ เราจะทำปก อันนี้ตามแพทเทิร์นนะคะ เราจะเย็บ ตามแพทเทิร์นในกระดาษที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เราจะเอาเขาเข้ามา เอ่อ สามนิ้ว เอ้ย สามเซนนะคะ เนี่ยนะคะ วัดเข้ามา สามเซน จากนั้นนะคะ เราก็เอา เอาด้านที่เป็นที่เรา เอ่อ รีดผ้ากาวแข็งไว้นะคะ ขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเย็บตัวนี้เข้ามาก่อน สามเซนนะคะ พอครบสามเซนแล้วเราก็เอาเข็มปักลงไว้นะคะ แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่นะคะ ใส่ตามที่เรามาร์ก เอ่อ กลิ้งแบบไว้นะคะ เอาเข้าไปเลยนะคะ เข้าด้านนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เอา เอ่อ ด้านที่เย็บแล้วเข้าด้านนี้นะคะ เอาด้านที่กลิ้งแบบออกมาด้านนอกตรงนี้นะคะ จากนั้นแล้วเราก็เย็บเลยค่ะ ขยับเข้าไป ส่วนตรง ตรงที่มันหักนะคะ เราปักเข็มไว้แล้วเราก็บิดนะคะ บิด บิดคอเสื้อเขา เราต้องปักเข็มลงไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลูบๆผ้านะคะ ดูผ้าอย่าให้มันห่อนะคะ เพราะว่าเวลาเย็บมันจะจีบกันอยู่ข้างล่างนะคะ ก็เช็คดูก่อนเย็บนะคะ ลูบดูข้างล่างมัน ติดไหม มันเป็นจีบไหมนะคะ เรียบร้อยแล้วเราค่อยเย็บต่อมาเรื่อยเลยนะคะ เย็บมาถึงแค่ กลาง กลางคอเสื้อชิ้นหลังพอนะคะ อ่ะ พอแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปเย็บอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ ว่าเราเย็บโอเคหรือยัง โอเคแล้วนะคะ ไม่เป็นจีบ ไม่เป็นอะไร เดี๋ยวเราค่อยมา เอ่อ ตัด ตัดคลิปให้เขาไม่ตึงอีกทีหนึ่งนะคะ เราเย็บฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งก่อน ค่อยมาตัดทีเดียว ปกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เย็บเข้ามาสามเซนตามแพทเทิร์นกระดาษที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ วัดเข้าไปสามเซน แล้วก็ปักเข็มลงนะคะ อันนี้เอาตามแนวที่เรา เอ่อ กิ้งแบบไว้นะคะ ลง เราก็เย็บตามแนวเลยนะคะ ที่เรากิ้งแบบ พอถึงมุมตรงนี้แล้วก็ปักลงนะคะ แล้วก็บิดคอเสื้อเหมือนกันนะคะ เหมือนฝั่งที่แล้วเลย บิดคอเสื้อมาแล้วก็ดูว่ามันย่นมันอะไรไหมนะคะ แล้วก็เย็บต่อมาเลยนะคะ นี่เราก็แบะตะเข็บออกนะคะ เย็บมาจนสุดถึงคอหลัง ที่เราเอ่อ ยังเย็บไม่สุดนะคะ เอามาเย็บติดกันเลยนะคะ อันนี้คอหลังมันก็จะ ใหญ่กว่านิดนึงนะคะ เอาเย็บเข้าได้นะคะ นิดเดียว ประมาณจุดห้าเซน เย็บมาติดกันแล้วนะคะ นี่เราก็กลับผ้าดูนะคะ กลับผ้ากับปกที่เราเย็บดู มันล้างมันอะไรตรงไหนไหมนะคะ ช่วงที่ล้างเราก็ใช้กรรไกรคลิปนะคะ ตรงนี้นะคะ ล้างมันอะไรเราก็คลิปออก ไม่ให้เขาล้างนะคะ ที่ตรงนี้เราก็ เจียนออกนิดนึงนะคะ ไม่ให้เขามันใหญ่ ไม่ให้เขาใหญ่ไป เดี๋ยวเราก็กลับออกมาดู ก็ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้มันล้างมันอะไรไหมนะคะ ก็คลิป คลิปให้เขาล้างนะคะ แต่ว่าไม่ต้องตัดเข้าไปใกล้มากนะคะ เดี๋ยวมันจะขาดนะคะ เสร็จนะคะ ปก ปกคอเสื้อแล้วเราก็จะนำไปรีดนะคะ ทีนี้เราก็จะประกอบซับในกับ ปก ปกสูทนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบซับในกับปกสูทกันค่ะ เดี๋ยวไปรีดก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาประกอบ ซับในนะคะกับ ปก เอ่อ ปกคอเสื้อนะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ตะเข็บกลางหลังนะคะ คอหลังของซับใน อันนี้ก็เป็นตะเข็บคอหลังของตัวเสื้อด้านโชว์นะคะ เราจะเอามาประกบเย็บล็อกไว้ก่อนเฉยๆนะคะ ให้เขาตรงกันก่อนนะคะ พลิกอันนี้มาอย่างนี้ อันนี้ก็พลิกมานะคะ เย็บล็อกไว้เขาตรงกันก่อนเฉยๆนะคะ แบะตะเข็บออกนะคะ ตะเข็บกลางหลังคอเสื้อนะคะ คอเสื้อของซับใน แล้วก็ตะเข็บกลางหลังคอเสื้อของตัว ตัวโชว์นะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บล็อกตรงนี้ไว้ก่อนเฉยๆนะคะ ไม่เย็บยาวมานะคะ เย็บแค่ประมาณนิ้วหนึ่ง เย็บล็อกไว้ก่อน ให้เขาตรงกันนะคะ เดี๋ยวเย็บล็อกเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บตะเข็บไหล่ ตัวนี้เราเย็บ เอ่อ ติดกับไอตัวคอเสื้อเราก็เลาะออกหน่อยนึงนะคะ เลาะออกหน่อยนึง ไม่ต้องเลาะเยอะนะคะ เลาะประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้ว ครึ่งนิ้วอย่างเงี้ยนะคะ จากนั้นเราก็เอาตะเข็บไหล่เย็บนะคะ เย็บตะเข็บไหล่ก่อน นี่ตะเข็บไหล่ เข็บไหล่นี่เราก็พลิกมาอย่างนี้นะคะ พลิกตะเข็บไหล่ซับในกับตะเข็บไหล่เสื้อด้านโชว์ชนกันนะคะ เราก็เย็บยาวลงมาเลย ทีนี้เมื่อเย็บเสร็จนะคะ ตรงนี้ที่เราเลาะออกเนาะ เราก็จะเย็บกลับเข้าไป ถ้ามันเกินมา มันล้นมาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเก็บได้นะคะ เก็บไอ้ช่วงคอเข้าไปได้ แล้วก็เย็บยาวที่เราเลาะออกเมื่อกี้นะคะ เย็บคืนกลับเข้าไป เราก็เก็บตะเข็บไหล่เข้าไปหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ามันกว้างกว่าเนาะ ซับในมันกว้างกว่า เราก็เก็บได้ เพราะว่าเราล็อกไอ้ตรงกลางคอไว้แล้วนะคะ เย็บตะเข็บไหล่ตรงซับในเข้าไป เพราะว่าไอ้ตัวซับในมันยาวกว่าเสื้อตัวจริง เราจะได้เย็บประกบกันมันจะได้พอดี มันยาวไปอีกไหมนะคะ ถ้ามันยาวอีกก็เย็บเข้าอีกนิดนึงนะคะ ดูแล้วยาวอีกประมาณจุดห้าเซน นี่น่าจะพอดีละ แล้วเราก็เย็บไอ้ตัวที่เราล็อกเลาะไว้ เย็บยาวมาเลยนะคะ ดูแล้วถ้ามันยังเหลืออีกเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เย็บตรงคอหลังเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ล็อกออก เย็บคอหลังกลับเก็บเข้าไปนิดนึง เพราะว่าซับในเขาจะยาวกว่า ยาวกว่า เสื้อด้านโชว์ ไปลองดู เอาจนมันเท่ากันนะคะ เอาจนซับในกับคอเสื้อมันเท่ากัน แล้วเราก็เย็บต่อมาเลย อ่ะ อันนี้ได้ฝั่งหนึ่งละ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่เป็นแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ฝั่งหนึ่งเสร็จไปฝั่งหนึ่ง เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไหนเสร็จต้องเสร็จได้แล้วก็ตัดออก อันนี้เย็บฝั่งนี้นะคะ เอาตะเข็บไหล่กับตะเข็บไหล่ซับในต่อกันก่อนนะคะ ไอ้ตัวนี้เราก็เลาะออกก่อนนะคะ ที่เราเย็บไว้ ตอนแรกที่เราทำปกเสื้อนะคะ เลาะออกนิดนิดนึงนะคะ ประมาณจุดห้านิ้วหรือนิ้วหนึ่งนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ นี่เราก็ต่อตะเข็บไหล่ พลิกมาอย่างนี้นะคะ ต่อตะเข็บไหล่ซับในก่อนนะคะ ต่อตะเข็บไหล่ซับในเสร็จนี้เราก็จะมาเย็บเก็บตรงนี้นะคะ เย็บเก็บตรงนี้เข้าไป เย็บตรงนี้มาก่อน เลาะแป๊บนะคะ เย็บคอออกมาก่อน เย็บคอออกมาเสร็จแล้วเราก็พลิกดูนะคะ พลิกดูด้านถูก จากนั้นทีนี้ก็มาเย็บตะเข็บไหล่ ต้องเขาต้องเท่ากันแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ ก็กลับผ้ามาเย็บ เสร็จแล้วนะคะ เย็บเอ่อ ซับในประกบกับ คอเสื้อปกสูทนะคะ จากนั้นเราก็นำไปรีดนะคะ พับปกคอสูทลงนะคะ นี่นะคะเราก็เอ่อ เย็บซับใน เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือซับในแขน เย็บซับในด้านปก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนวิธีการเย็บใส่แขนและซับในแขนสูทค่ะ